ทุกคนหาจนเจอนะจ๊ะขาหมูโกชิวค่ะ ในร้านเลยทุกคน บรรยากาศนะฮะ เดินมาจากโรงแรมสิงคโปร์หาทางมา นี่ฮะบรรยากาศในร้าน นี่ฮะ นะฮะ นี่ขาหมูเยอะ นี่ฮะ โรงแรม พี บี Grand เหรอตรงนี้เขาเรียก อ่า พี บี Grand ทุกคน นี่ฮะ ด้วยนี่เป็นหมูกรอบนะฮะ นี่ฮะ เปิดทุกวันใช่ไหมพี่ ทุกวันนะจ๊ะทุกคนนี่ ก็จะมีต้มจืดด้วยนะทุกคน ต้มจืดกับขาหมู นี่ฮะ หน้าตาน่าทาน กระเทียมเนี่ยต้องมีกระเทียมอย่างนี้ค่ะ นะฮะกระเทียม แล้วก็พริกน้ำส้ม น้ำส้มจะน่าทานมากเลยนะฮะ นี่หมูกรอบนะฮะทุกคน น่าทานมากเลย นี่นะฮะทุกคน อุ๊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  นี่ใครชอบขาหมูนะฮะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ยังเช้าอยู่ทุกคน <laughs> ครับจะได้เนี่ยเนี่ยเดินมาจากสิงคโปร์นะฮะไม่ไกลค่ะทุกคนเพียงแต่ตั้ง แมปมาแผนที่มาทุกคนนี่ฮะบรรยากาศนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปกินที่โรงแรมกันนะจ๊ะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันจริงๆนะฮะทุกคนนี่เราไปดูกันว่าอร่อยแซ่บแค่ไหนเส้นทางตรงนี้ก็จะมีข้าวมันไก่อยู่นะ มีข้าวมันไก่เบตงเบตึงนะฮะทุกคนหาดใหญ่ก็จะมีของกินไปทั่วเมืองเลยแต่ว่าถ้าขาหมูนี่ ก็ต้องมีอยู่หลายร้านถูกปะแต่โกจิวนี่ก็เป็นแบบข้าวมันไก่อินเตอร์บรรยากาศเนี่ยจริงๆคนจะแน่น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 นะเรามาถูกจังหวะได้ถ่ายได้ว่าเออ พูดเสียงดังได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะเราเดินกลับโรงแรมค่ะทุกคน เนี่ย กลับโรงแรม อ่าตรงนี้จะเป็นวัดสมีรุ่งโรจน์วัดรัศมีรุ่งโรจน์นี่อาหารเจด้วยนะทุกคนนี่ นะฮะ เดินกลับโรงแรม นี่ฮะ เมื่อกี้เราเจอใช่ไหมสมาคมฮักกาทุกคนเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นบิ๊กแบร์ทุกคน บิ๊กแบร์เป็นร้าน น้ำผลไม้ปั่นชาเย็นกาแฟแต่ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเจอนัท Coffee and Dim Sum แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ขาหมูต้องนี่หาโกชิวทุกคน โกชิวขาหมูน่าทานขาหมูอินเตอร์เจ้าเก่านะฮะ เห็นไหมฮะนี่บรรยากาศเช้าๆที่หาดใหญ่ ซึ่งไม่ไกลนะฮะประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย เมตรจากกิมหยงประมาณนี้เลยเดินได้ทุกคนไม่นั้นจะรอรถนานจะขับรถก็แหมที่หาที่จอดบางทีก็เสียเวลาเดินแป๊บเดียวทุกคนมาโกชิวฮะ มากินขาหมูอร่อยอร่อยกันนะฮะ ขาหมูขาดไม่ได้ต้องมีกระเทียม พริกน้ำส้มแซ่บๆนี่จ้าทุกคนเดี๋ยวเราจะถึงโรงแรมแล้วนะขวามือนี้ฮะตลาดกิมหยงเลี้ยวขวาก็สิงคโปร์โฮเทลเดี๋ยวเราไปกินขาหมูกันนะไปดูที่ว่าแซ่บขนาดไหนทุกคน